ก็สวัสดีตอนเที่ยงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ อีกสิบสองกิโลนะครับ จะถึงตัวอำเภอเชียงของนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ หลวงตาท่านบอกว่าให้ไปหา ขออนุญาตพระ อาจารย์เจ้าวาดวัดนะครับ ที่ท่านจะไปจำสำหรับวันนี้นะครับ เป็นจุดที่อยู่ในระหว่างท้ายเมืองเชียงของนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับญาติธรรมที่ รออยู่เชียงของนะครับหลวงนี้วันนี้หลวงตาท่านเดินผ่านตัวเมืองแน่นอนนะครับจะค่ำมืดดึกดื่นท่านบอกว่าต้องไป นะครับ ขอให้แจ้งญาติธรรมที่รอไว้นะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวลใจนะครับ ไม่ต้องฟังข่าวหลายด้านนะครับ บอกหลวงตาท่านยืนยันว่าท่านจะไปผ่าผ่านตัวอำเภอเชียงของแน่นอนนะครับ ซึ่งบางทีข่าวก็แจ้งว่าท่านไม่ผ่านนะครับ แต่จริงๆแล้วท่านผ่านนะครับ ตอนนี้ <coughs> เป็นจุดจุดหนึ่งนะครับที่ผ่าน เห็นแล้วก็ มีนักเรียนเยอะแยะมากมายตัวเล็กตัวน้อยนะครับ อนุบาล นี่นั่งเรียบร้อยแล้วคุณครูมา เห็นไหมดูดิตัวเล็กตัวน้อยน่ารักจังเลย อืม เดี๋ยวหลวงตาก็มาเคาะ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 ให้นะ เคาะหัวปกเลย อ่าเดี๋ยวดูนะ อ่าตัวเล็กตัวน้อย ตัวเล็กตัวน้อยครับ ครูบาอาจารย์พาหนุ่มๆเด็กๆมา
ยกน้ำขึ้นหน้าอกนะครับ
ครับ
ตรงหน้าอก
มีเจ้าหน้าที่มาให้คำแนะนำสวัสดีครับ อันนี้ช่องก้องสุริยาชาแนลนะครับก้องสุริยาชาแนลนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ของลูกศิษย์ลูกหาใช่ไหมครับอาจารย์อ๋อโรงเรียนอะไรครับ โรงเรียนชุมชน บ้านศรีดอนชัยอ๋ออยู่ตรงนี้นี่เองครับอยู่ในบ้านศรีดอนชัยอำเภอเชียงของนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ มีตัวเล็กตัวน้อยตากแดดเอ่อมารอหลวงตาดูนะครับ แต่เขา รอตั้งแต่เก้าโมงอาจารย์บอกรอตั้งแต่เก้าโมงโอ้โหอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อาจารย์นะ สาธุครับ ดูสิครับ ดูตัวเล็กตัวน้อยน่ารักมาก เดี๋ยวหลวงตาก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ สวัสดีครับ มีคุณยายมานั่งรอนะครับ สวัสดีครับ ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ โอ้ยคนอำเภอเชียงของน่ารักทุกคนครับ อุ้ยนี่มาแล้ว อันนี้ก็มารอกับคุณพ่อ สวัสดีลูกสวัสดีจ้าเฮ้ยแก้มแดงปึ้งเลยเนาะ เอาสองชั้นก็ได้ครับสองชั้นพอดีงามจ้าสาธุนะครับพอดีงามพอดีงาม อืม จ้าถูกแล้วแม่อย่าลืมนะไอตัวนี้ด้วยนะไอตัวสายสิญจน์ต้องวางติดกันนะแม่นะถ้าไม่ยกนะถ้ายกแม่ต้องวางซ้อนข้างบนเลยจ้าอย่างเงี้ยวางอย่างเงี้ยครับ ใช่ ถ้ายกไม่ได้แม่จับไว้อย่างเงี้ยถูกแล้วจ้าจับไว้เฉยนะแม่นะอย่างนั้นนะถูกแล้วครับ ครับน้ำมนต์ก็ติดกันไว้นะอย่าเอาห่างน้ำมนต์อย่าเอาห่างนะครับ อันนี้ก็สูงไปไหมครับวางอีกแถววางอีกระวางสักชั้นหนึ่งก็ได้นะครับวางชั้นหนึ่งก็ได้เสื้อผ้าที่ปูรองระวังเม็ดระวังซิปกระดุมนะครับเม็ดกระดุมระวังซิปด้วยนะครับ ถ้าแข็งทิ่มตาหลวงทิ่มเท้าตำหลวงตานะ ระวังของมีคมนะครับกระเป๋าสตางค์เอาไว้ข้างหลังนะครับกระเป๋าสะพายหลวงตาไม่ข้อไม่เหยียบนะครับ มาแล้วอันนี้วัดอะไรหลวงตาท่านก้มกราบ ตาท่านก้มกราบนะครับวัดเจ้าวาดอะไร ดูนะครับ ท่านเป็นเจ้าวาดในวัดนี้นะครับดูนะ
จับน้ำไว้ครับจับน้ำไว้จับอันนี้นี่เอาชนกันเอาชนกันจะไม่ต้องยกจับจับจับ จับไม่โอ้ยจับ จับนี่จับนี่จับนี่ จับไว้นะจับไว้นะจับไว้หลุดแล้ว จับไว้ครับจับไว้ จับยกจับยกจับยก จับยกอะไรต้องลงนั่นน่ะหัวไป
แม่ไม่เอาบ้างเลยบ้างเอาบ้างเลย
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
จับน้ำไว้นะครับจับไว้จ้าจับรอเลยนะ จ้ายกได้ก็ยกเลยครับถ้ายกได้ถ้าหนักก็ไม่ต้องยกอย่างนี้ไม่ต้องยกนะครับ อย่าลืมถอดผ้าคลุมหัวด้วยนะลูกนะผ้าคลุมหัวถอดออก จับ
ไว้จับไว้จับไว้ จับไว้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 
จับชนกันนะครับ
จับไว้จับไว้จับไว้ เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นไม่ต้องก้มไหล
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มจับน้ำไว้นะ
ตายได้เข้าง่ายจับไว้จับไว้ จับไว้เลยครับจับไว้
จับรอเลยนะครับจับรอเลยคุณพ่อจับรอเลยจ้าหรือคุณลูกว่าที่หลังนะเดี๋ยวไม่ทัน
จับไว้จับไว้
ครับ อ่าอันนี้ยกได้เลยยกเลย เจอไม่ต้องห่วงนะครับจับยกให้รอหลวงตานะ
จับไว้จับ
บางคนก็อยากให้ลูกหลานได้ร่วมบุญด้วยนะครับก็เออ
ตั้งไว้จับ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 จับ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  จับครับจับ
ก็ตังออก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาใส่กระเป๋าครับใส่กระเป๋า หลวงตาไม่รับปัจจัยครับหลวงตาไม่รับปัจจัยครับ
แจ้งแล้วไม่รับปัจจัยนะจ๊ะแต่ใจหลวงตาไม่รับ หลวงตาไม่รับปัจจัย เดี๋ยวเก็บเก็บดูในช่อง ถวายไหมครับ จ้า
ค่ะนี่ให้ลูกค่ะ
ยกตัวตรงตรงนะตัวตรงๆนะครับตัวตรงๆนี่ไฮไลท์เด็กนักเรียน โอ้โหหลวงตาท่านคล่องมากเลย คล่องมาก นั่งตัวตรงๆนะลูกนั่งตัวตรงๆ นั่งตัวตรงๆนะคะ โอ้โหตัวน้อยอยู่ข้างหลังเลยเหรอตัวน้อยอ่ะข้างหลังเอามามาคุณครูอาจารย์อยู่ไหนมาขยับมาลูก อ่ายืนขึ้นเลยยืนขึ้นโอ้โหหลวงตาท่านเมตตาอ่ายืนขึ้นเลย <coughs> โอ้โหโอ้โหโอ้ได้ข้อทุกคนได้ข้อทุกคนหลวงตาให้พรทุกคนลูกหลวงตาให้พรทุกคนนะจ๊ะ โอ้โห โอ้โหหลวงตาข้อทุกคน จับน้ำไว้นะลูกจับน้ำไว้นั่งตัวตรงๆนะครับ นั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆนะครับ จ้า
ไว้เลยพนมมือไว้ ไอ้พวกนั้นเดี๋ยวยืดหัวมานะ ตามมานะก้มหัวมานะอันนี้ไม่ต้องก้มอันนี้เดินตัว
นั่งตัวตรงๆนะลูกนะนั่งตัวตรงๆพนมมือตัวตรงๆนะลูกนะ
อันนี้ยืดด้วย ก้มหัวมาก้มหัวมา
นั่งตัวตรงๆ นั่งตัวตรงๆลูกนั่งตัวตรงๆเอาใครใครจับน้ำจับนมจับขนม
ยกพนมมือยกยกขึ้นยกขึ้นจับขนม
จับน้ำจับขนมขนมจับไว้ด้วย
ขึ้นหน่อยจับอ่ะจับอ่ะจับอ่ะเอออย่างนั้นแล้ว
อ่าบ้าเดี๋ยวตัวตรงๆนะลูกนะ โอ้โหแต่ละคนยิ้มครับดูรอยยิ้มแต่ละคน <laughs> อ่าปักเลย <laughs> คนนี้ <laughs> โอ้โหโอ้โหดีใจหัวเราะ <laughs> ถูกใจครับถูกใจเนี่ยไฮไลท์ผมผมชอบเด็กๆนะครับท่านผู้ชมผมชอบมากเลยเนี่ยเจอหลวงตาทีไรยิ้ม
ถุงถุงห้างกันด้วยกันนะครับกันด้วยกันเลย หัวตามกันนะ
ระวังรถระวังรถหลวงตาหลบ
เอาหัวตามกัน
ระวังรถหลวงตา
เขายื่นหัวมาตามกันตุ๊บเลย
เมื่อกี้ก็พอดีผ่านโรงเรียนมานะครับโน่นอยู่ฝั่งโน้นนะครับเห็นไหมถ่ายรูปหลวงตา นะครับวันนี้จอดริมทางสวนทางก็ถ่ายรูปหลวงตาด้วยนะครับ เห็นไหมเออเราผมก็เปิดช่องให้หลวงตานะครับให้ท่านได้ถ่ายรูป ถอยครับรีบถอยนะครับรีบถอยนะครับ นั่งตัวตรงๆไม่ต้องก้มนะครับนั่งตัวตรงๆครับ อ่านั่งตัวตรงๆนะครับอันนี้ติดกันไว้นะครับติดกันไว้นั่งตัวตรงๆนะครับ นั่งตัวตรงๆนะครับ
จับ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 
ถวายของก่อนจ้า จ้าสาธุจับของถวายนะแม่นะจับของถวายจ้า ยกไว้ครับยกไว้ครับ
พี่พี่อย่าเดินไปไกลรถเดี๋ยวเดินมายาก
หืม
ไม่ต้องเดินไปไกลหรอก เดี๋ยวเดินมาเอารถมันจะลำบากพี่
ใช่
รถมันอยู่นี่พี่ไม่ต้องเดินไปไกล
จะจะ จะจะเดินมาให้
ว่าผมไม่เดินเราตามหลวงตานะ หลวงตาถามบอกอีกสิบสองกิโลเท่าไหวไหมไหวบอกงี้ จับน้ำไว้ครับจับน้ำไว้ครับ มือแตะของมาเลยครับ จับนมจับนมจับจับจับรถจับรถจับรถ หวบไปเลยจับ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  จับน้ำจับน้ำ
ดูกระเป๋าเลยกระเป๋าอะไรกระเป๋าดูกระเป๋าอะไร กระเป๋าอะไรไปข้างหลัง
ไม่มีเวลาครับจับจับจับ
จับของถวายนะครับจับของถวายนะครับจับไว้นะครับจับไว้รวมกันจับไว้รวมกันนะครับสาธุครับไม่ต้องก้มกราบนะครับนั่งตรงตรงจับของถวายครับ จับของถวายหลวงตานะครับ
จับจับจับ จับน้ำจับน้ำนี่นี่มันจะ
สาธุครับโอ้วันนี้นี่มาทั้งครอบครัวเลยจับทุกคนเลยครับนี่สาธุบุญนะครับลูกนะตัวน้อยก็มาลูก เอาละครับตัวนี้ก็น่าจะจบที่ตรงนี้นะครับคลิปนี้นะครับเอาให้ดูประมาณนี้เป็นระยะระยะไปนะครับเดี๋ยวใกล้ตัวเมืองผมจะลงอีกทีหนึ่งนะครับ
เจ้าเจ้า เจ้า ขายมันสุขภาพแข็งแรงรวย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 
รวยรวยรวยนะครับเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ ทุกคนนะครับมีความสุขนะ อ่า เก็บเป็นน้ำมนต์น้ำมงคลขวดสองขวดก็ได้นะครับเดี๋ยวที่เหลือเจ้าที่จะมาเก็บนะครับอย่าลืมเก็บผ้านะลูกเก็บผ้าด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะแม่นะสาธุครับสาธุ
ขอขออนุญาตถามนะฮะ
ครับ
คืนนี้ท่านจะจำวัดที่ไหนครับ
เอ่อคืนนี้หลวงตาท่านว่าจะจำวัดแถวในอำเภอนะครับ แต่ว่าเยื้องออกไปข้ามอำเภอไปนิดหนึ่งแต่ไม่ต้องออกในอำเภอนะอยู่ในอำเภอนั่นแหละ เชียงของของเรานะครับคุณพ่อ
ก็พอดีผมประสานทางทางวัดไป
อ๋อก็
อยากจะนิมนต์
ก็จะมียัง <coughs> ครับ
ตรงตรงหน้าที่ว่าไอ้สถานีตำรวจครับ
อ๋อจะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานให้แล้วก็มีผู้ติดตามช่วยดูแลความเรียบร้อยให้ทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ให้เป็นวัดใกล้เคียงนะครับ
ครับ
ที่เวลาประมาณบ่ายสามโมงหรือสี่โมงที่หลวงตาท่านจำวัดนะ
ครับ
ใกล้ตรงไหนก็จะตรงนั้น
ปีดอนชัยใช่ไหมเดี๋ยวยังไม่ชัดเจนใช่ไหมคะ
ไม่ชัดเจนจ้ะแม่ยังไม่ชัดเจนเดี๋ยวใกล้โน้นใกล้สามโมงค่อยไป ยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะ
ดูระยะทางท่านเดินประมาณสามโมงท่านจะจำวัดประมาณนี้
ค่ะ
แต่วันนี้ท่านบอกว่า ให้ถึงอำเภอเมืองนะครับเพราะญาติโยมญาติโยมรออยู่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ไอ้ตรงที่
ค่ะ
ครับครับ
ตรงนั้นมันจะติดที่ว่าการอำเภอเลยไงฮะ
จ้าจ้าเดี๋ยว
เป็นเป็นวัดอ่า
ค่ะ
เดี๋ยวต้องรู้
ประดิษฐานหลวงพ่อเพชร
ครับเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนเนาะว่าท่านญาติโยมเยอะขนาดถ้าช้าก็ก็ดูธาตุขันธ์ของท่านท่านดูเพราะท่านอายุสามสิบเจ็ดสิบสามแล้ว
ค่ะ ค่ะได้เลย
เนาะ ครับสาธุครับสาธุ
ครับผม
อันนี้ก็ครับเป็นบรรยากาศนะครับเป็นบรรยากาศที่ได้คุย <laughs> กับญาติธรรมที่อยากให้หลวงตาท่านประจำวัดนะครับก็ยังไม่ยืนยันนะครับก็ต้องไปดูใกล้ที่สุดนะครับ โอเคครับคลิปนี้สั้นแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ